ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะในรายการ Healthy Healthy ค่ะรายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ ซีสต์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปเพราะในปัจจุบันนะคะมีคนเป็นซีสต์กันมากมายค่ะก่อให้เกิดคำถามและข้อสงสัยเกี่ยวกับซีสต์กันมากทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นซีสต์จะสามารถพัฒนากลายเป็นมะเร็งได้หรือไม่ซีสต์แต่ละประเภทแตกต่างกันอย่างไร รวมถึงถ้าเป็นซีสต์แล้วต้องผ่าออกหรือเปล่าถ้าท่านผู้โดยสารเป็นคนหนึ่งที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ห้ามพลาดตอนนี้ค่ะ ซีสต์หมายถึงถุงน้ำหรือก้อนตุ่มไตที่ผิดปกติภายในนั้นอาจเต็มไปด้วยอากาศของเหลวไขมันหรือเซลล์ผิวหนังเช่นกระดูกฟันลูกตาเล็บหรือเส้นผมเป็นต้นค่ะ ซีสต์เกิดขึ้นได้หลายๆตำแหน่งภายในร่างกายที่พบบ่อยเช่นบริเวณเต้านมเปลือกตารังไข่นิ้วมือแขนขาไตและใต้ผิวหนังส่วนต่างๆค่ะซีสต์มีหลายชนิดเรียกแตกต่างกันตามลักษณะการเกิดตำแหน่งที่เกิดและลักษณะของซีสต์เองค่ะเช่น Epidermal cyst ซีสต์ชนิดนี้เป็นซีสต์ที่พบได้บ่อยที่สุดโดยเป็นซีสต์ที่เกิดขึ้นกับผิวหนังเป็นกันได้ทุกเพศทุกวัยและทุกส่วนของร่างกายค่ะแต่ที่พบบ่อยคือที่ใบหน้าลำคอหน้าอกและหลังส่วนบนค่ะ 2. Dermoid cyst หรือเทอราโตมาเกิดจากเซลล์ผิวหนังที่จัดวางอยู่ผิดตำแหน่งตั้งแต่พัฒนาการขั้นแรกของทารกในครรภ์มักพบเส้นผมเล็บกระดูกไขมันอยู่ภายในค่ะ 3. ช็อกโกแลตซีสต์คือซีสต์ที่ภายในบรรจุของเหลวสีน้ำตาลคล้ายช็อกโกแลตซึ่งจริงๆแล้วคือเยื่อบุมดลูกที่เป็นเลือดประจำเดือนเก่าๆซึ่งไหลย้อนกลับผ่านท่อนำไข่ไปฝังอยู่ในส่วนต่างๆเช่นรังไข่มดลูกและนอกมดลูกนั่นเองค่ะ 4. Functional cyst คือซีสต์ที่สามารถยุบฝ่อหายไปเองได้ เมื่ออยู่ในสภาพที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการเติบโตค่ะ สำหรับคำถามยอดฮิตซีสต์จะพัฒนากลายเป็นมะเร็งได้หรือไม่ คุณหมอบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ แต่เท่าที่ตรวจพบมามะเร็งที่เกิดจากซีสต์นั้นน้อยมากๆ คนที่เป็นซีสต์ควรจะกังวลเรื่องการติดเชื้อหรือโรคแทรกซ้อนที่เกิดจากซีสต์เช่น ในกรณีที่แบคทีเรียบนผิวหนังแทรกซึมเข้าไปในซีสต์ทำให้ซีสต์มีขนาดใหญ่ขึ้น บวม แดง และเจ็บ หรือในกรณีที่ซีสต์มีทางเปิดติดต่อไปยังสมอง เชื้อที่ซีสต์จึงอาจลุกลามเข้าไปในสมอง เกิดเป็นฝีสมองได้ค่ะ เมื่อเป็นซีสต์แล้วต้องผ่าตัดหรือไม่ อันนี้อยู่ที่ความเห็นของคุณหมอแล้วล่ะค่ะ เพราะซีสต์บางแห่งไม่จำเป็นต้องผ่าตัดออก แต่ถ้าซีสต์นั้นอยู่ในจุดสำคัญ และมีขนาดใหญ่ขึ้น ก็อาจจำเป็นต้องผ่าตัดออกค่ะ รู้เท่าทันแต่อย่าตื่นตระหนกนะคะซีสต์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ ไว้พบกับแอนตี้ได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy Healthy.